ใครเข้ามาเราบ้างครับใครที่เข้ามาทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันเข้ามาได้เหมือนเดิมนะครับ ส่งพลังงานบวกๆกันเข้ามาได้เลยนะครับได้ยินเสียงครูชัดไหมนะครับถ้าได้ยินเสียงครูชัดก็บอกครูเข้ามาด้วยนะครับ ว่าได้ยินเสียงชัดเจนนะครับอ่า วันนี้เราจะมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆนะครับหลังจากที่สังเกตนะครับไปสังเกตมานะครับสังเกต คนที่เขาโชคดีมาวันนี้มาบอกเฉพาะนะครับสายที่แบบว่าชอบเรื่องเกี่ยวกับลอตเตอรี่เนาะนะครับคนไหนที่ ไม่ได้แบบมีเป้าหมายเกี่ยวกับลอตเตอรี่คลิปนี้นะครับข้ามไปได้เลยนะครับข้ามไปได้เลยนะครับ อ่ะนะครับสวัสดีนะครับทุกๆคนเลยนะครับใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์เก้าบอกชื่อเล่นบอกจังหวัดนะครับทักทายเข้ามาได้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีกันตอนเช้าๆวันเสาร์นะวันนี้คุณตื่นเช้ากันมาแล้วคุณทำภารกิจอะไรบ้างของตัวคุณนะนะครับอ่ะใครที่เข้ามาแล้วนะครับทักทายเข้ามาได้พิมพ์เก้าบอกชื่อเล่นบอกจังหวัดหรือว่าบอกประเทศที่รับสัญญาณนะครับแจ้งครูเข้ามานิดหนึ่งว่าภาพชัดไหมเสียงชัดเจนหรือเปล่านะครับได้ยินเสียงครูชัดหรือเปล่าถ้าได้ยินเสียงครูชัดก็พิมพ์บอกครูด้วยนะครับเออได้ยินเสียงชัดเจนภาพชัดแจ๋วแหววนะครับวันนี้มาบอกเคล็ดลับดีๆนะครับเคล็ดลับดีๆนะครับสองสิ่งนะครับที่คนถูกลอตเตอรี่เนี่ยชอบโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองนะครับเพราะว่าครูเนี่ยเป็นคนชอบสังเกตสงสัยนะครับชอบสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึงสำเร็จทำไมเขาถึงได้ทำไมเขาถึงโดนทำไมเขาถึงมีเรื่องนั้นเรื่องนี้ดีๆเข้ามาในชีวิตมันต้องมีเหตุอะไรหรือเปล่านะครับเข้ามาในชีวิตเนี่ยนะครับครูก็เลยเออฉันต้องลองไปดูซิแล้วก็ลองสังเกตมาระยะหนึ่งก็เลยสรุปมาให้นะครับสองสิ่งหรือว่าสองเรื่องที่คนที่ถูกลอตเตอรี่บ่อยๆนะเอาเดี๋ยวต้องบอกนิดนึงว่าคนคนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยมันก็มีอยู่สองกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มหนึ่งก็คือเล่น Facebook นะครับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้เล่น Facebook เลยนะครับก็คือฉันก็ซื้อลอตเตอรี่อะไรของฉันไปนะครับแต่ไม่ได้เล่น Facebook ไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียนะครับจะมีอยู่สองกลุ่มแต่ว่าวันนี้ครูจะพูดเฉพาะคนที่ครูสามารถหาหาข้อมูลได้ก็คือคนที่ซื้อลอตเตอรี่ด้วยแล้วก็เล่น Facebook ด้วยนะครับเอาเท่าที่เราพอจะสังเกตได้เพื่อหาเหตุแล้วก็ผลว่า มาดูซิว่าทำไมเขาถึงถูกลอตเตอรี่นะครับครูก็ลองไปสังเกตดูแล้วก็เริ่มจับจุดได้ว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้วก็เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยโดยเฉพาะ Facebook เนี่ยก็จะมีอยู่สองกลุ่มอีกเหมือนกันนะครับถูกลอตเตอรี่ แล้วก็ เก็บเงียบไว้กับถูกลอตเตอรี่แล้วก็แชร์ความสำเร็จของตัวเองในการถูกเนี้ยให้กับคนอื่นด้วยเดี๋ยวมาดูว่าสองสิ่งเนี้ย จะมีสองสิ่งอะไรหรือว่าสองโพสต์อะไรอะนะครับเป็นโพสต์หลักๆเลยที่ครูไปตรวจสอบแล้วก็เจอว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้วก็เล่น Facebook เนี่ยเขาชอบโพสต์ อยู่สองเรื่องเนี้ยประจำเลย โพสต์ใน Facebook ของตัวเองนะคนที่มาดูไลฟ์สดครูตอนนี้ก็คือแสดงว่าต้องมี Facebook เป็นของตัวเองแล้วล่ะนะครับหรือว่ามี ไลน์ เป็นของตัวเองนะครับแต่เนี้ยครูพูดถึงเรื่องเฉพาะในเรื่องของ Facebook เนาะอ่ะ อ่ะวันนี้อาจจะพูดคำว่า Facebook หน่อยนะฮะไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราไลฟ์ผ่าน Facebook นะครับระหว่างนี้นะครับให้เราส่งพลังงานบวกๆกันเข้ามานะครับคนละเก้าประโยคเก้าพลังงานนะครับใครส่งมาครบเก้าประโยคแล้วนะครับให้พิมพ์เลขเก้ารัวๆเนาะใครยังไม่ขัดมือมือขึ้นมานะครับแล้วก็เก่าจูนตัวเองสั่งจิตตัวเองนิดนึงว่าขันมือแล้วเงินเข้าจริงหรือเปล่าไม่เชื่อลองเก่าดูซิคนไหนเคยคันมือแล้วเก่ามือแล้วนะครับมีเงินเข้ามาบ้างนะครับหรือว่าถ้าไม่มีเงินก็จะมีเรื่องงานเรื่องสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนนะลูกค้าดีๆเข้ามาทดแทนนะครับก็คือมีสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาทดแทนนะครับเวลาคันมือนะครับให้พิมพ์อักษร M รัวๆเข้ามานะครับวันนี้คุณจันนะครับส่งพลังงานที่สองเข้ามาฉันภูมิใจในตัวเองนะคุณชมเฉลาฉันรักตัวเองมากที่สุดใส่ตัวเลขมาด้วยนะครับว่าเป็นประโยคพลังงานที่เท่าไหร่นะคุณส่งเข้ามากี่ประโยคแล้วให้ใส่ตัวเลขกำกับเห็นไหมเพื่อนเขาจะมีตัวเลขกำกับนะเป็นประโยคที่หนึ่งประโยคที่สองประโยคที่สามประโยคที่สี่อะไรก็ว่ากันไปแล้ว enter ส่งเข้ามาทีละประโยคนะอ่ะใครที่ส่งพลังงานครบแล้วพิมพ์เลขเก้ารัวๆแล้วใครยังไม่แชร์อยากจะลองฝึกแชร์คลิปนี้นะครับออกไปให้โลกใบนี้ได้รู้นะครับว่าเฮ้ยวันนี้ฉันจะมารู้มาเรียนรู้ร่วมกันว่าคนที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ย แล้วเขาใช้ Facebook เนี่ยนะครับเขาชอบโพสต์อะไรที่หน้า Facebook ของตัวเองคือฉันอยากจะรู้มากเหมือนกันแล้วฉันจะได้โพสต์แบบนี้กับเขาบ้างเผื่อฉันจะมีลาภลอยนะครับถูกลอตเตอรี่กับเขาบ้างนะมาอ่ะเดี๋ยวรอให้พวกเราส่งพลังงานบวกๆกันเข้ามาสักหน่อยเนาะคนไหนช่วยครูแชร์ไปแล้วพิมพ์บอกครูนิดนึงว่าวันนี้ช่วยครูแชร์ไปหนึ่งแชร์ช่วยครูแชร์ไปสองแชร์ไม่ต้องแชร์เยอะนะครับแชร์แค่สองแชร์ก็พอไม่เกินนี้เอาแค่นี้ก็พอนะครับอ่ะคุณเบญจมาพรนะครับพลังงานที่สามฉันให้อภัยตัวเอง good นะครับคุณจานนะครับพลังงานที่สี่ฉันมีความสุขในทุกๆวันวันนี้คุณมีความสุขในทุกๆวันหรือว่าถ้าคุณไม่มีความสุขนี่พลาดเลยนะจริงๆแล้วความสุข มันเกิดขึ้นกับสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นตอนนี้ยอมรับตัวเองให้ได้ก่อนว่าเราเป็นอะไรนะครับเราเป็นอะไรเรามีอะไรอยู่ตอนนี้ยอมรับในสิ่งที่เป็น ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองมีแล้วพยายามนะครับมองหานะครับสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยสิ่งที่ตัวเองมีเนี่ยที่มันเป็นความสุขให้เจอแล้วครูจะบอกเลยว่าความสุขอ่ะมันมีอยู่กับเราตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยแม้แต่ลมหายใจเข้าแล้วก็ลมหายใจออกของตัวเรานะไม่ใช่ว่าความสุขจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อฉันได้สิ่งนั้นก่อนฉันสำเร็จก่อนฉันถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนฉันแต่งงานก่อนฉันได้งานใหม่ก่อนฉันได้เป็นเจ้าของกิจการส่วนตัวก่อนคุณก็คิดไปล่วงหน้าน่ะว่าเมื่อไหร่ฉันได้สิ่งนั้นก่อนฉันถึงจะมีความสุขทำไมคุณไม่มองดูตอนนี้เหลียวดูตัวเองตอนนี้ว่าเฮ้ยไอ้สิ่งที่ฉันเป็นเนี่ยไอ้สิ่งที่ฉันมีอยู่ตอนนี้มันมีอะไรบ้างที่ทำให้ฉันมองเห็นว่าฉันมีความสุขอยู่ยอมรับมันได้ไหมนะครับให้มองให้เห็นว่าสิ่งที่มันมีอยู่มากมายรอบตัวคุณตอนนี้หรือว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้มันคือความสุขที่คุณมีอยู่นะครับในทุกขณะ พยายามมองหามันให้เจอพูดถึงความสุขที่คุณมีพูดถึงความสุขที่คุณเป็นตอนนี้นะครับอย่ามัวแต่ไปไขว่คว้ารอให้ได้สิ่งนั้นก่อนรอให้สำเร็จอย่างนั้นก่อนถึงจะมีความสุขเมื่อคุณไปถึงตรงนั้นคุณก็ยังไม่พออยู่ดีแหละคุณก็จะเริ่มมองหาว่าเอ้ยฉันต้องไปอันนู้นก่อนถึงจะมีความสุขฉันต้องได้อันนั้นก่อนนะครับถึงจะมีความสุขจริงแล้วความสุข เกิดจากคุณยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งที่ตัวเองมีตอนนี้นะครับแล้วคุณก็จะมองเห็นมันคุณจะสัมผัสได้ถึงความสุขแม้แต่เรานั่งอยู่เฉยๆอะมุมเงียบๆแล้วลองสังเกตลมหายใจเข้าแล้วออกของตัวเราเองเนี่ยความสุขมันก็เกิดขึ้นได้นะความสุขมันก็คือสิ่งที่ทำให้เราใจเบาใจสบายใจเป็นสุขนั่นเองใช่ไหมเออถ้าคุณรู้สึกว่าใจคุณเบาใจคุณสบายใจคุณเป็นสุขแล้วเนี่ยนั่นแหละครับความสุขอย่าไปรอให้ได้สิ่งนั้นก่อนนะอย่าไปรอให้สมหวังเรื่องลอตเตอรี่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแล้วจะจะมีความสุขคุณก็อาจจะมีความทุกข์ในแบบที่คุณถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะบางคนบอกครูขาถ้าหนูถูกลอตเตอรี่หนูจะมีความสุขมากๆเลย จริงเหรอเธอก็อาจจะมีความทุกข์เวลาเธอถูกลอตเตอรี่ก็ได้นะครับการถูกลอตเตอรี่หรือการไม่ถูกลอตเตอรี่มันก็มีทั้งความสุขแล้วก็มีความทุกข์ปรากฏขึ้นเสมอหรือว่าเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่บนโลกใบนี้ มันมีความสุขแล้วก็มีความทุกข์ซ่อนอยู่ในนั้นเสมอนะครับอ่ะ ส่งพลังงานมาครบหรือยังนะครับคุณน้ำโมนะครับทักทายเข้ามาคุณติ๊กนะครับทักทายเข้ามาครูแอดนะครับพลังงานที่สามฉันให้อภัยตัวเองให้อภัยผู้คนเหตุการณ์ในอดีตหมดสิ้นแล้วอ่ะระหว่างนี้นะครับใครที่ส่งพลังงานมาครบเก้าประโยคแล้วแล้วก็เป็นคอลอตเตอรี่แอบลุ้นช่วยชาติซื้อลอตเตอรี่ช่วยชาติเดือนละใบเดือนละสองใบบ้างซื้อแล้วไม่เดือดร้อนตัวเองซื้อแล้วไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนนะครับให้เรานะครับหยิบลอตเตอรี่ของเราขึ้นมาโดยที่นะครับไม่ต้องบอกว่าฉันซื้อเลขอะไรมาห้ามบอกนะให้หยิบลอตเตอรี่ออกมาจากกระเป๋าเดี๋ยวนี้นะครับครูค่ะแล้วหนูจะหยิบลอตเตอรี่ออกมาทำไมนะครับก็หยิบดูนะครับว่าลอตเตอรี่ที่เราซื้อเนี่ยนะครับสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่ไหม คือเวลาเราซื้อมาเงินแปดสิบบาทที่เราซื้อมาหนึ่งใบเนี่ยนะครับกองสลากเขาก็แบ่งนะครับไปให้นะครับ ให้เอ่อหน่วยงานราชการเนี่ยเอาไปอะไรครับช่วยเหลือประเทศชาติตามองค์กรต่างๆนะครับคุณลองไปเสิร์ชดูนะว่า สำนักงานกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนำเงินรายได้ที่เกิดจากการขายลอตเตอรี่เนี่ยนะครับเอาไปช่วยเหลืออะไรบ้างในประเทศไทยคือจริงๆมีเยอะมากเลยนะอ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูก่อนคุณจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วคุณก็ได้ช่วยประเทศชาติอยู่นะครับ เออ นะ อ่า อ่ะ ก็คือว่ารายได้จากการจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยที่ได้ลอตเตอรี่ไปเนี่ยนะครับก็จะนำเงินนะครับ ไปให้กับอะไรครับให้กับแผ่นดินเนี้ยนะครับ อ่าส่วนที่เหลือจากการแจกรางวัลไปแล้วนะสำหรับคนที่ถูกเนี่ยก็ไปทำให้เกิดประโยชน์ต่อต่อสาธารณะนะครับนั่นคือในประเทศไทยนี้แหละนะครับ เนี่ยเขาก็จะแบ่งเงินนะครับออกเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นเงินรางวัลสำหรับคนถูกลอตเตอรี่นะครับสมมุติว่าเงินรางลอตเตอรี่ที่ได้มาเนี่ยนะครับที่เขาได้เงินจากลอตเตอรี่แปดสิบบาทมาเนี่ยนะครับสมมุติเอาร้อยหนึ่งแล้วกันนะสมมติร้อยหนึ่งก็จะเอาเป็นหกสิบบาทเนี่ยแบ่งเป็นเงินรางวัลก็คือคนไหนถูกก็ได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปนะครับอ่ะแต่ว่าส่วนอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นค่าใช้จ่ายในสำนักงานสลากก็คือมีเจ้าหน้าที่พนักงานนู่นนี่นั่นนะครับส่วนอีก ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปเป็นรายได้แผ่นดินนะครับส่วนเป็นรายได้แผ่นดินนี่แหละก็เอามานะครับพัฒนาประเทศชาติมาช่วยเหลือสังคมนะครับในส่วนของประเทศชาติเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินแปดสิบบาทที่คุณได้ซื้อลอตเตอรี่ไปเดือนละใบเนี่ยนะคุณก็ได้ช่วยประเทศชาติไปอยู่แล้วในในทุกๆใบนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนเนาะเพราะว่าการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะครับก็เป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมอันนี้ก็บอกแล้วเวลาเราซื้ออย่าซื้อให้ตัวเองเดือดร้อนซื้อแล้วต้องใจใจต้องเบาใจสบายใจเป็นสุขนะอ่ะคนที่หยิบลอตเตอรี่มาแล้วก็ลูบๆคลำๆไปไม่ต้องบอกว่าเอามาทำอะไรนะครับเป็นเลขอะไรที่ฉันซื้ออ่ะมาดูนะครับครูบอกให้พวกเรานะครับลองสังเกตลอตเตอรี่ของเราดูนะครับว่าจริงแล้วสิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยนะครับเราก็ไม่ได้ซื้อซื้อเพื่อลุ้นให้กับตัวเราเองอย่างเดียวเรายังสามารถที่จะอะไรครับนำเงินที่เราจ่ายให้กับกองสลากก็ไปช่วยเหลือสังคมนะครับเป็นงบประมาณแผ่นดินช่วยเหลือสังคมในประเทศไทยต่อไปจริงแล้วในในปีนี้เท่าที่ครูอ่านข่าวเจอเนี่ยนะครับสำนักงานกินแบ่งก็เหมือนนำเงินไปเข้า โรงพยาบาลไหมอ่ะถ้าครูจำไม่ผิดนะเออส่วนหนึ่งอ่ะจำนวนหลายล้านบาทเลยแหละนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกว่าเขาไปทำอะไร นำ นำเงินไปทำอะไรนะครับ บางคนบอกครูขาหนูหนูอยากจะรู้เคล็ดลับแล้วค่ะ ครูไม่ต้องมาอธิบายเดี๋ยวหนูหาได้อะจริงใช่ไหมเดี๋ยวครูจะบอกสองสิ่งให้นะครับ ว่า นี่ ว่าสองสิ่งที่ว่าคนที่เล่น Facebook ส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปโพสต์นะใน Facebook ส่วนตัวแล้วเขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยมีพฤติกรรมโพสต์ที่หน้า Facebook ของตัวเองอยู่สอง สองเรื่องนะครับสองสิ่งเลยที่สังเกตนะครับ อ่า นะครับอ่าจริงๆรู้สึกว่าสำนักงานเขาก็นำเงินเนี่ยไปสร้าง สร้างชุมชนนะครับต่างๆจริงๆมีเยอะมากนะครับลองไปเสิร์ชดูนะครับสร้างชุมชนช่วยเหลืออะไรต่างๆในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะมากๆนะครับอ่ะให้เราลองไปเสิร์ชดูแล้วกันเนาะอ่ะมาเข้าสู่หัวข้อกันได้แล้วนะครับเพราะหลายคนก็ส่งพลังงานมาครบแล้วนะครับเก้าประโยคเก้าพลังงานมาดูนะครับว่าสองสิ่งที่ คนที่เล่น Facebook เนี่ยแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเนี่ยเดือนละใบเดือนละสองใบอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เขาโพสต์อะไรแล้ว เขาก็ถูกลอตเตอรี่จริงๆไม่ใช่แค่เรื่องของการโพสต์อย่างเดียวเขาอาจจะมีพฤติกรรมอย่างอื่นก็ได้แต่ว่า ครูสังเกตเฉพาะในส่วนที่เขา เคลื่อนไหวใน Facebook นะครับอ่ะมาดูนะครับว่าสองสิ่งที่ คนที่ถูกลอตเตอรี่ส่วนใหญ่จะโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองมาดูนะครับว่าสิ่งแรกเขาชอบโพสต์อะไร มาดูซิว่าคุณโพสต์แบบเขาไหมเออ นะครับครูสังเกตมีหลายๆคนนะครับที่ถูกลอตเตอรี่เนี่ยแล้วเขาแล้วเขายังเล่น Facebook นะเล่นโซเชียลมีเดียนะครับคนไหนที่เล่น Facebook แล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ด้วยเนี่ยครูสังเกตได้หนึ่งเลยสิ่งแรกที่เขาชอบโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองเลยอย่างแรกเลยนะมาดูนะว่าคุณทำแบบเขาไหมมีส่วนใดหนึ่งในสองข้อหรือมีสองข้อคุณเหมือนเขาเดะเลยแล้วคุณก็รอดูว่าคุณจะถูกลอตเตอรี่เหมือนเขาหรือเปล่า สิ่งแรกที่เขาโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองเลยนะครับก็คือ หนึ่งเขาชอบโพสต์ว่าเขาไปทำความดีอะไรมานะครับเช่นชอบโพสต์นะว่าไปทำความดีอะไรมาไม่ได้ว่าอวดอ้างนะครับว่าฉันเนี่ยทำความดีต้องประกาศให้โลกรู้ไม่นะครับแต่เขาอยากจะบอกว่าวันนี้เขาตักบาตรมานะ วันนี้เขาไปปล่อยปลามานะวันนี้เขาไปช่วยงานบุญที่วัดมานะวันนี้เขาไปช่วยเก็บขยะตามท้องถนนต่างๆมานะเออสิ่งนี้แหละครับสิ่งที่เขาชอบโพสต์คนที่ถูกลอตเตอรี่แล้วเล่น Facebook นะครูสังเกตเลยเขาชอบโพสต์ ความดีต่างๆความดีงามต่างๆที่เขาไปเห็นมาหรือไปลงมือทำมาน่ะเอามาโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองแล้วใครจะดูก็แล้วแต่ใครไม่ดูก็แล้วแต่แต่ฉันจะโพสต์ว่าวันนี้ฉันไม่ทำความดีงามอะไรมาฉันไปเจอเรื่องอะไรมาฉันไปได้สิ่งดีๆอะไรมาก็อยากจะมาแบ่งปันให้คนได้เห็นว่าเฮ้ย มาเห็นความดีไหมมาเห็นความสำเร็จไหมมาเห็นสิ่งดีๆขึ้นไหมในวันนี้ที่หน้า Facebook นี่นะคนที่เห็นส่วนใหญ่ก็เลยก็เป็นเพื่อนใช่ไหมเออนะครับครูเห็นก็จะมีที่นะที่เห็นนะครับก็ตักบาตร ว่าวันนี้ตักบาตรนะครับวันนี้ตักบาตรค่ะวันนี้ไปถวายภัตตาหารที่วัดมานะวันนี้ไปทำบุญอะไรมาปล่อยปลงปล่อยปลามานะก็มาโพสต์ที่หน้า Facebook นะครับทันไหมนี่คืออันแรกคุณดูว่าคุณเคยทำแบบนี้ไหมหรือว่าโพสต์แต่ดราม่าโพสต์ข่าวลบๆโพสต์ข่าวแย่ๆโพสต์อะไรก็ไม่รู้หรือว่าคำพูดที่ตัวเองนอยตัวเองเศร้าตัวเองโกรธตัวเองผิดหวังอ่ะก็ไประบายโอเคมันเป็นพื้นที่ของคุณเนาะแต่อย่าลืมว่าคนที่เห็นไม่ใช่คุณคนเดียวเพื่อนคุณก็เห็นด้วยพอเพื่อนคุณเห็นด้วยเป็นไรเขาก็เศร้าตามคุณทุกข์ใจตามคุณแถมดีไม่ดีโกรธแล้วก็เสียใจตามคุณไปด้วยคุณเป็นไงคุณกำลังเผยแพร่พลังงานลบๆให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลาใช่ปะ แล้วแบบนี้คนอื่นเขาเครียดตามคุณคุณได้ความเครียดย้อนกลับมาสิบเท่าสมมติคนดูสิบคนใช่ไหมกับอีกคนนึงนะครับวันนี้หนูไปตักบาตรมานะขอแบ่งบุญให้พวกเราได้สาธุบุญอนุโมทนาบุญกันด้วยสาธุบุญร่วมกันเนาะเกิดอะไรขึ้นครับมีคนมาเห็นบางคนก็สาธุบุญบางคนก็มองผ่านระหว่างที่เห็นกับสาธุบุญเนี่ยมันมีภาพดีๆกระทบเข้าไปที่ตาของเขาแล้วถ้าพูดถึงเรื่องของการสั่งจิตเนี่ยเขาได้เห็นความดีงามเขาได้เห็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยจิตของเขาได้รับภาพดีๆเข้าไปแล้วเห็นแบบไม่ตั้งใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ยครูบอกไปเลยว่าการโพสต์เนี่ยมันมีผลต่อชีวิตของคนโพสต์แล้วก็มีผลต่อชีวิตของเพื่อนที่เป็นสมาชิกหรือเป็นเพื่อนของคุณน่ะนะครับคุณโพสต์อะไรล่ะนะครับ พิจารณาตัวเองให้ดีว่าวันนี้ฉันโพสต์อะไรลงไปนะครับเป็นสิ่งดีๆไหมนะครับเป็นคำพูดดีๆไหมหรือว่าโพสต์ตัวเองน้อยใจเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับเสียใจเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาอันนี้ข้อแรกนะครับคนที่ถูกลอตเตอรี่แล้วก็เล่น Facebook เนี่ยส่วนใหญ่เลยที่เขาชอบโพสต์ก็คือโพสต์ว่าวันนี้เขาไปทำความดีอะไรมานะครับไปทำสิ่งดีๆอะไรมานะครับอันนี้อันแรกเพื่อให้คนได้สาธุบุญได้ยินดีด้วยการสาธุบุญและยินดีด้วยก็คืออะไรครับมุทิตาจิตนะครับคือการสร้างบุญแบบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยแค่เห็นคนทำความดีเห็นคนสำเร็จแล้วบอกว่าสาธุยินดีด้วยนะเนี่ยเขาก็ได้บุญแล้วนะคนที่สาธุนี่ได้บุญนะเออส่วนคนที่โพสต์เนี่ยได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวเพราะเขาทำแล้วก็ได้กะโอเคไหมใครทันไหมข้อแรกใครทันข้อแรกนะพิมพ์คำว่าทันมานะครับคุณทำแบบเขาไหมอะนะบางคนบอกหนูหนูก็โพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างอายอะค่ะกลัวเขาจะว่าทำความดีแล้วแบบว่าต้องไปนู่นนี่นั่นแล้วเธอจะเล่น Facebook ไปเพื่ออะไรอะเอาไว้ไปส่องคนอื่นเหรอเอาไว้ไปสาธุบุญคนอื่นเหรอใช่ไหมเธอก็ต้องทำ Facebook ให้มันเกิดประโยชน์ต่อตัวเองแล้วก็ตอบผู้อื่นด้วยซินะครับไม่ใช่อยู่ซื่อๆแล้วรอไปส่องคนอื่นอยู่นั้นนะครับใช่ไหม ใครชอบส่องนะครับรู้นะไม่แอบส่อง Facebook ครูอะนะครับบางคนครูก็รับเป็นเพื่อนบางคนครูก็ไม่รับเป็นเพื่อนนะครับส่วนตัวเนี่ยนะครับบางทีรับไปแล้วดูงงๆกับชีวิตครูก็บล็อกไปเลยนะครับงงกับชีวิตมากไปป่ะแล้วจะมาเป็นเพื่อนฉันนะไม่ได้ฉันบล็อกเลยจ้ะนะครับ <laughs> นะครับอ่ะนะครับ ทันไหมอ่ะคุณมีภาบอกหนูทันค่ะหนูจดตั้งแต่ข้อที่หนึ่งเลยอ่ะข้อที่หนึ่งทันนะคุณมาดูนะว่าคุณเนี่ยเป็นเหมือนคนที่ถูกลอตเตอรี่มาแล้วเล่น Facebook เนี่ยเขาทำแบบนี้นะสิ่งแรกที่เขาชอบโพสต์ที่หน้าไทม์ไลน์หรือหน้า Facebook ของตัวเองก็คือนะครับโพสต์สิ่งที่เขาไปทำความดีงามมานะครับอ่าหนึ่งทันนะครับข้อที่สองครูเห็นตลอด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 เลยนะคนเนี้ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ที่เห็นนะมีรางวัลที่สี่ รางวัลที่ห้ารางวัลเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัวแล้วก็มีรางวัลใกล้เคียงรางวัลที่หนึ่งด้วยก็คือพลาดไปตัวเดียวแต่ว่าได้มารางวัลใกล้เคียงไงคือได้รางวัลใกล้เคียงมาทุกอย่างเรียงเหมือนรางวัลที่หนึ่งเลยแต่ตัวสุดท้ายเนี่ยมากกว่าน้อยกว่าบวกลบหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ครูไปสังเกตดูเขาก็ โพสต์ อันแรกนะบอกไปแล้วข้อที่สองที่เขาชอบโพสต์เลยแล้วก็คนอื่นด้วย ชอบโพสต์ความสำเร็จของตัวเองให้คนอื่นได้เห็นให้คนอื่นได้ยินดีด้วยอันแรกก็คือโพสต์ความดีงามที่ตัวเองไปทำมาอันที่สองโพสต์ความสำเร็จของตัวเอง เอาไปโพสต์ที่หน้า Facebook ของตัวเองครับเพื่อให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นภาพความสำเร็จว่าจริงๆแล้วความสำเร็จมันมีอยู่จริงนะมันจับต้องได้จากการลงมือทำจากการเรียนรู้จากการพัฒนาตนเองเพื่อเป็นต้นแบบให้คนน่ะได้เห็นว่าความสำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงถ้าคุณยังลงมือทำอยู่ตามเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้นะครับนะเพราะฉะนั้นข้อสองเนี่ยสังเกตได้เลยว่าคนที่เล่น Facebook แล้วถูกลอตเตอรี่บ่อยๆเนี่ยที่คุณสังเกตนะเขาชอบโพสต์ความสำเร็จของตัวเองนะครับเพื่ออะไรครับเหมือนอย่างแรกก็คือเพื่อแสดงแบบ ความภูมิใจอ่ะเอ้ยฉันทำได้นะฉันตั้งใจฉันเรียนรู้ฉันพัฒนาตนเองนะงานการของฉันก็สำเร็จนะได้รับรางวัลตรงนั้นตรงนี้ได้รับใบเกียรติบัตรนะฉันไปลงทุนเรียนตรงนั้นเพิ่มเติมนะได้รับคำขอบคุณได้รับคำชื่นชมมาก็นำไปโพสต์เพื่อให้เกิดอะไรครับพลังงานดีๆสั่นสะเทือนออกไปบน Facebook ของตัวเองนะครับพอคนเห็นเกิดอะไรขึ้นครับเขาโอ้ภาพความสำเร็จมันมีอยู่จริงเนาะยินดีด้วยนะ ทำให้คุณสำเร็จแบบนี้เพราะอะไรล่ะมันต้องมีเหตุแล้วก็มีผลอะไรสักอย่างหนึ่งแหละทำให้คุณสำเร็จในเรื่องแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครูฝากเอาไว้นะว่า คนที่ประสบความสำเร็จคนที่เขาโชคดีอ่ะมันไม่ได้บังเอิญนะแล้วเขาสำเร็จ มันไม่ได้บังเอิญนะว่าเขาโชคดีแต่ว่าเขาผ่านการเรียนรู้เขาผ่านการพัฒนาตนเองเขาผ่านการลงมือทำลองผิดลองถูกผ่านการเจ็บปวดมาแล้วผ่านการล้มเหลวมาแล้วนะครับหลายครั้งหลายคราวจนเขารู้แล้วว่าเขาต้องอะไรครับต้องพัฒนาตัวเองแบบไหนฝึกตัวเองแบบไหนนะครับถึงจะเกิดความสำเร็จตามเป้าหมายที่เขาตั้งใจไว้แต่สำคัญนะครับมันก็หนีไม่พ้นเลยครับทุกๆอย่างทุกๆเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้เนี่ยแล้วคุณยังลงมือทำอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับมันมีความล้มเหลวเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละมันมีความไม่สำเร็จเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละคุณจะทำใจยังไงล่ะเพื่อให้คุณปล่อยผ่านความล้มเหลวเหล่านั้นไปให้ได้เร็วที่สุดหรือว่าคุณจะฝึกจิตของคุณยังไงให้ได้เรียนรู้ถึงประสบการณ์ความล้มเหลวเหล่านั้นเพื่อให้ย้อนกลับมาเป็นครูของคุณให้คุณมีกำลังจิตกำลังใจที่ดีหรือว่าเรียนรู้พัฒนาตัวเองแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆเพื่อให้คุณก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการอย่างแท้จริงนะครับผ่านความล้มเหลวเหล่านั้นน่ะที่มาเป็นครูสอนคุณเป็นประสบการณ์ในชีวิตของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยครูฝากเอาไว้นะครับว่าวันนี้นะครับอาจจะเกี่ยวแค่เรื่องของคนที่ซื้อลอตเตอรี่นะคนที่ไม่ซื้อก็อาจจะได้ไอเดียได้แง่คิดได้ความรู้ดีๆเนี่ยเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้เพราะว่าคนที่เขาถูกลอตเตอรี่เนี่ยมันก็คือคนที่เขาสำเร็จใช่ไหมกับถ้าเราเอาไปประยุกต์ใช้เกี่ยวกับเป้าหมายของเราล่ะเพราะนั้นถ้าเราอยากประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของเราล่ะทำไมเราไม่เริ่มนะครับสั่นสะเทือนพลังงานบวกๆออกไปนะครับผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองบ้างล่ะเดี๋ยวเพื่อให้คนได้รู้ว่าจริงๆแล้วพลังงานบวกๆเนี่ยมันมีผลลัพธ์ดีๆกับชีวิตของเรากับตัวเรากับครอบครัวเรากับคนรอบตัวเรายังไงไม่เชื่อลองทำสองสิ่งนี้เหมือนกับคนที่เขาประสบความสำเร็จมาแล้วดูสิบางคนนะว่าครูขาต้องทำนานแค่ไหนครูไม่รู้ล่ะแต่ครูไล่ดูไทม์ไลน์ของแต่ละคนเนี่ยมากกว่าหนึ่งปีนะครับมากกว่าหนึ่งปีมากกว่าหนึ่งปีนะคุณปลูกต้นไม้อะนะครับปลูกต้นเงาะไว้หน้าบ้านอะซื้อมาต้นเท่านี้นะครับคุณคิดว่าปลูกกี่วันแล้วเงาะคุณจะได้กิน รดน้ำพรวนดินกี่วันต้นเงาะต้นเนี้ยถึงจะออกลูกให้คุณได้กินครับ อย่าไปเร่งเร้าอย่าไปรีบร้อนต้นเงาะที่อยู่หน้าบ้านคุณที่คุณปลูกไว้นะเป้าหมายในช่วงคุณเป็นแบบนั้นนะครับมีหน้าที่แค่อะไรครับรดน้ำพรวนดินสื่อสารกับเขาดูแลเอาใจใส่เขาจากวันเป็นหลายวันจากหลายวันเป็นหลายสัปดาห์จากหลายสัปดาห์เป็นหลายเดือนนะครับเป้าหมายของคุณก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมันเหมือนกับต้นเงาะที่คุณปลูกไว้หน้าบ้านนั่นแหละนะครับอ่ะอย่าไปเร่งเร้าอย่าไปรีบร้อนพอต้นเงาะของคุณมันออกดอกออกผลเมื่อไหร่คุณกินนี่แบบโอ้โหมันเยอะซะขนาดนี้เลยเหรอนะครับฉันต้องไปแบ่งปันให้คนอื่นไหมฉันเอาไปทำบุญบ้างไหมฉันต้องนู่นนี่นั่นหรือเปล่าปลูกต้นเงาะเอาไว้ที่หน้าบ้านตอนนี้อย่าไปเร่งเร้าเขาละอย่าไปเขย่าเขาให้มันออกลูกตอนนี้จะเหนียวนะครับเออนะครับมันไม่ได้นะทุกอย่างมีจังหวะเวลาสำหรับวันนี้ครูฝากเคล็ดลับดีๆไว้นะครับสองโพสต์ที่คนถูกลอตเตอรี่ชอบโพสต์หน้า Facebook ของตัวเองทุกเอ่อบ่อยๆแล้วกันอย่าพูดว่าทุกวันเลยนะครับก็คืออย่างแรกนะครับเขาจะโพสต์เกี่ยวกับความคุณงามความดีต่างๆที่เขาไปทำมาหรือไปประสบพบเจอมา ข้อที่สองเขาจะโพสต์ภาพความสำเร็จต่างๆที่เขาทำได้เขาทำมันได้สำเร็จเอาไปโพสต์ให้เราได้เห็นว่า ความโชคดีเป็นแบบไหนความสำเร็จเป็นแบบไหนนะครับอย่างสม่ำเสมอยาวนานและมากพอ เมื่อผลลัพธ์ปรากฏผลลัพธ์มันก็คือต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้อะมันก็จะออกดอกออกผลให้เขาเก็บเกี่ยวกินไปเรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้คุณปลูกต้นอะไรไว้ปลูกต้นความโชคดีไว้หรือยังคุณปลูกต้นความสำเร็จเอาไว้หรือยังคุณปลูกต้นความสุขเอาไว้หรือยังเรารดน้ำพรวนดินเขาบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทุกพลังงานบวกๆที่มาเรียนรู้ร่วมกันนะครับคนโชคดีอยู่ที่ไหน บนโลกใบนี้ คนคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากพวกเราทุกคนนะครับ Miracle Comes to you ครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย See you next time ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตในวันนี้วันหยุดของบางคนแล้วก็วันทำงานของบางคนนะครับขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็ลองนำเคล็ดลับเนี่ยเดี๋ยวไปปรับใช้กับเป้าหมายของตัวเองนะครับทั้งเป้าหมายทั้งโลกเป้าหมายทางธรรมแล้วได้ผลลัพธ์อะไรดีๆก็ inbox มาบอกครูบ้างนะสำหรับวันนี้ไปแล้วจ้า bye see you next time bye ครับ